สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ทุกคนก็อยู่กับช่องปามี่ ดี ไอ วาย อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำคลิปรีวิวของเล่นค่ะ ของเล่นที่เราจะรีวิวก็คือ Pop It นะคะ วันนี้เราก็ไม่ได้มาสอนทำนะคะ แต่ว่าจะมารีวิว โอเค ก่อนจะไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ปาล์มด้วย เราไปดูกันเลยดีกว่า วันนี้ก็ผมยุ่งๆเลยนะคะ เพราะว่าเพิ่งอาบน้ำเสร็จ โอเค ไปดูกันเลยไปกันโอเคทุกคนของเล่นเราก็จะเป็นประมาณนี้นะ อันนี้เป็นอันที่ถูกที่สุดที่เคยซื้อมาเลย แต่ก็จะเป็นอย่างนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาตัดน้องนะคะ โอ้ย เอาออกยาก น้องก็เป็นลูก เอ่อ ยูนิคอร์นนะคะทุกคน นี่ โอเค เดี๋ยวเราจะรีวิวคร่าวๆก่อน จะเป็นแบบนี้นะคะ น้องนุ่มมากเลย น้องแบบเหมือนซิลิโคนอ่อนอะไรอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะลองเล่นแบบขึ้นลงนะ ก็วางก่อนก็แล้วกัน ตรง ตรงนี้ไม่น่าจะเล่นได้ วันนี้ก็เช้าๆนิดหน่อยนะคะ แต่ก็ทำคลิปได้ค่ะคน น้องจะเป็นแบบไม่ค่อยลงนะนี่ ลงลงอยู่มันจะมีอันลงแล้วก็อันไม่ลง แต่คือเสียงน้องก็ฟินเหมือนกันนะดิอ่ะ น้องจะมีกากเพชรนะคะ ข้างในนี่นี่เดี๋ยวเราให้ดูมองไม่เห็น น้องเป็นสีชมพูนะคะ ทุกคนเป็นยูนิคอร์น ตอนนี้เรามีประมาณที่ซื้อก็ไม่รู้สิ สามสี่อันมั้งค่ะ นี่นะคะ ตัวนี้ก็เป็นอันที่ถูกที่สุดนะคะสำหรับอันใหญ่เนาะ เดี๋ยวเราจะลองเอาที่เราเคยซื้อมารีวิวด้วยนะคะ เผื่อมีผู้ติดตามใหม่แล้วยังไม่ได้ดู โอเค เดี๋ยวเราเอามาให้ดูแป๊บนึงนะคะ ที่ซื้อก็มีไม่กี่อันนะคะ ก็จะมี นี่ แล้วก็อันนี้เป็นอันจิ๋ว ก็อันนี้เป็นอันที่แพงที่สุดนะคะ มีประมาณนี้ ก็อันแรกที่ซื้อก็จะเป็นอันจิ๋วเลย ตัวนี้นะ คือครั้งแรกที่ซื้อก็ไม่กล้าซื้อไง ก็เลยลองซื้อดู น้องจะเป็น เอ่อ แมลงเต่าทองนะคะทุกคน แต่เนื้อจิ้มยาก เพราะว่ามันอันเล็ก จิ้มไม่ค่อยลงเลย ราคาก็อยู่ประมาณ ไม่มีราคาบอก จำไม่ได้ด้วย นี่นะคะ แล้วน้องก็จะมีพวงกุญแจแบบนี้ เรียบร้อย แต่เสียงน้องดังมากเลยเวลากดลงอ่ะ เดี๋ยวนะ อันนี้ยังไม่ได้กดก็ลงแล้วว่าบางอัน อันต่อไปที่เราซื้อก็จะเป็นอันนี้นะคะ อันนี้ประมาณแปดสิบกว่าบาท เราเราไม่รู้ว่าแถวบ้านทุกคนราคาเท่าไหร่นะคะ แต่ว่า อันนี้เราซื้อตอนไปโรงเรียนนะ เราแอบเราแวะซื้อ น้องก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ไม่รู้ว่ากี่เหลี่ยม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า หก หก หกเหลี่ยมนะคะ ทุกคนใช่ปะ ใช่แหละ หก เจ็ด หก เดี๋ยว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเหลี่ยมนะคะ ไอตัวนี้นะ อันนี้ประมาณ เกือบร้อย ร้อยยี่ ประมาณนี้ คือแพง แถวบ้านนี่คือแพงอะ แต่ก็ซื้อนะ ซื้อมานานแล้วค่ะอันนี้ แล้วก็อันต่อไปก็จะเป็นอันนี้ เป็นอันที่แพงที่สุดนะคะ ไม่รู้ว่าแพงเพราะอะไร น่าจะแพงเพราะแพ็กเกจหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจ อันนี้เกือบสามร้อย เกือบเกือบสามร้อยนะอันนี้ เราลองแกะออกมาดู ตอนนี้มันแกะแล้วนะ คือเราแกะเล่นแล้ว นี่ แต่ อันนี้คือดีที่สุดแล้ว คือแบบ เนื้อก็ดีนะคะ อันนี้จะเป็นแบบซิลิโคนอ่อนๆ แต่เนี้ย มันมันคนละเนื้อเลย แล้วก็อันนี้ก็จะบางที่สุด เพราะถูกที่สุด อันนี้ก็ปานกลาง แล้วก็อันนี้แพงสุดนะคะ เดี๋ยวเรามาลองจิ้มอันนี้ดู จะได้ยินเสียงฝนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะทุกคน เพราะว่ามันมีเสียงฝนดังมากเลยฝนตก ก็ นี่นะคะ เรียบร้อยค่ะ เราก็มารีวิวแค่นี้นะคะ แล้วก็มีแค่สี่อันค่ะ แต่ข้างหน้าวันข้างหน้าไม่รู้ว่าจะซื้อเพิ่มหรือเปล่านะ แต่นี้ก็คือแค่นี้เลย ถ้าเรียงจากอันที่ชอบที่สุดก็ต้องเป็นอันนี้ค่ะ สำหรับอันที่ไม่ชอบที่สุดก็เป็นอันนี้นะคะ เพราะว่ากดไม่ค่อยลง นี่เลย เรียบร้อยแล้วค่ะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเลยนะคะ แค่มารีวิวของเล่นที่ซื้อมาใหม่ก็คือตัวนี้นะคะ Unicorn Pop It นะคะ ถ้าใครชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับปาล์มด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ตื้อๆๆๆ